สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้ตี 5:53นะครับกำลังจะ6 โมงนะครับ หลังจากนั่งรวบรวมข่าวและอ่านข่าวแล้ว ก็เจอประเด็นที่น่าสนใจหลายๆประเด็นนะครับ ที่พูดคุยกันเมื่อวานนะครับ มีข่าวหลายๆข่าวที่จะมาเล่าให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้รับฟังกันนะครับมา สุดสัปดาห์นี้นะครับพรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลไปเยือนเบิร์นลีย์นะครับในวันอาทิตย์นะครับ แต่ตอนนี้นะครับวันศุกร์ อย่างที่เราเห็นภาพก็คืออิซัคนะครับมาร่วมซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลแล้วนะครับกลับจากทีมชาติสวีเดน นะครับและเขาก็มาซ้อม วันแรกที่ลิเวอร์พูลนะครับ Extra Training แล้วก็ออกมาหลายคนน่าจะได้เห็นคลิปแล้วนะครับ ทำได้ดีนะครับ สภาพร่างกายก็เหมือนจะโอเคนะครับค่อยๆไล่ระดับความฟิตกับรูเบนพีเตอร์นะครับ โค้ชฟิตเนสของเราไปนะครับแล้วก็ร่วมซ้อมกับ เคซ่ากับโกเมสนะครับ ไบสติกก็กลับมาแล้วนะครับ ที่ไม่ได้ไปทีมชาตินะครับผม อีกข่าวนะครับโซบัสไลน์นะครับได้รับการโหวตจากแฟนๆของลิเวอร์พูลนะครับให้ได้รับประตูยอดเยี่ยมนะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับในเดือนที่ผ่านมาครับ ก็คือเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็ ช่วง โซบัสไลน์ได้ที่ 1 ประตูของเอกุโมฮาได้ที่2นะครับแล้วก็ของอีติเก้ได้ประตูที่3นะครับ ก็ได้รับรางวัลไปนะครับผม โอเค ส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจนะครับก็จะมี เขาสรุปว่าผู้เล่นที่ติดทีมชาตินะครับในฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมานะครับ ในทีม6ทีมหลักนะครับ Big Six นี่ก็จะมีลิเวอร์พูลติดมากที่สุดนะครับถึง 21 คนนะครับทั้งตัวจริงตัวสำรองนะครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับติด 20 คนนะครับ อาร์เซนอลนะครับ17 คนเชลซีแล้วก็แมนยูนี่14 คนนะครับ แมนซิตี้นี่12 คน แต่ที่สาหัสที่สุดก็คงจะเป็น แมนซิตี้นะครับเพราะว่ามามูสเจ็บกลับมานะครับนี่แหละคำว่าสาหัสก็คือไปแล้วเจ็บนะครับส่วนลิเวอร์พูลเราไม่มีใครเจ็บกลับมานะครับ ขนาดแม็กพาริสเตอร์นะครับแม็กอาริสเตอร์จะไปพาริสเตอร์แล้ว จะแม็กกานะครับ ได้เล่นเต็ม 90 นาทีนะครับกับเอกวาดอร์นะครับนักอาร์เจนตินาแพ้เอกวาดอร์ไปนะครับแต่ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่เมื่อวานเล่าไปแล้วนะครับเรามาทบทวนกันส่วนเบอร์ลี่นะครับที่จะเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ ก็มีผู้เล่นติดทีมชาติถึง 14 คนนะครับ 14 คน เมื่อวานนะครับผมก็นั่ง ฟังคลิปของพี่หนุ่มแจ็คกี้นะครับ แกสรุปตรงนี้นะครับไปติดตามกันได้นะครับ ทั้งช่อง YouTube ของพี่หนุ่มนะครับแจ็คกี้อดิศรพึ่งยานะครับ ก็สรุปประมาณนี้แหละครับ พี่หนุ่มก็บอกว่าผู้เล่นที่ติดทีมชาติเนี่ยมันเยอะนะครับ ดังนั้นสุดสัปดาห์นี้คง อะไรครับคงไม่ได้เห็นบอลแบบว่าเปิดใส่กันแบบ เต็มที่แน่นอนเพราะอะไรครับเพราะเนื่องจากความเหนื่อยล้าของผู้เล่นที่ติดทีมชาติแม้แต่เบิร์นสลีย์ยังติดถึง14 คนนะครับ ก็คงต้องเล่นด้วยเทคนิคและก็ดูสภาพนักเตะไปด้วยนะครับ ส่วนอิซักจะได้ลงหรือไม่อันนี้ก็รอดูกันนะครับว่าอิซักจะได้ลงหรือไม่นะครับ ถ้าลงก็คงจะเป็น ช่วงหลายๆกูรูก็บอกว่าน่าจะเป็น1ลิเวอร์พูลยิงขาดไปเลยอาจจะได้ลงไปเรียกความฟิตนะครับแล้วก็ match fitness หรือ นะครับอาจจะไม่ได้ลงเลยถ้าเกมมันยังไม่ได้ขาดแล้วเกมมันกดดันอะไรต่างๆครับ ก็คงเป็นอิกิติเก้ประเด็นของอิซักนะครับเนี่ย ประเด็นของอิซักพอดี ในเพจของเอโคนะครับแล้วก็ในเว็บเอโคเขาเขียนคอลัมน์ไว้ก็คือสแตนคอริมอร์นะครับอดีตศูนย์หน้าของเรานะครับ ให้สัมภาษณ์นะครับเอนดอยเป็นผู้ เขียนในคอลัมน์นี้นะครับเกี่ยวกับอิซักนะครับแคลิมอร์เขาให้สัมภาษณ์ไว้ประมาณนี้ครับว่า ก็ ทุกวันนี้ผู้คนไม่ค่อยตื่นเต้นมากหรอกครับเกี่ยวกับค่าตัวของระดับนี้เพราะว่าถ้าเทียบกับ สมัยก่อนนะครับคือเยนดอยก็เปรียบเทียบว่าแน่นอนว่าค่าตัวอิซักทุกวันนี้มันเยอะแต่ถ้าเทียบกับอัตราเงินเฟ้อสมัยก่อนนะครับ จริงๆแล้วค่าตัวอิซักเนี่ยยังไม่ใช่ที่หนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกับอัตราเงินเฟ้อ ที่หนึ่งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเคยมีคนเปรียบเปรยไว้หรือทำเป็นข่าวหรือสกู๊ปไว้อะไรนะครับประมาณข้อมูลว่าน่าจะเป็นอารันเชเลอร์นะครับ อารันเชเลอร์เนี่ยถ้าเปรียบ อัตราเงินเฟ้อ อารันเชเลอร์จะเป็นคนที่มีค่าตัวสูงที่สุด คือเขาย้าย ตอนนั้นตอนประมาณปี 1996 มั้งหรือ 95 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านปอนด์หรือ 16 ล้านปอนด์นั้น คือเอาง่ายๆเทียบง่ายๆนะผมจะยกตัวอย่างง่ายๆหนึ่งให้เราดูที่อะไรครับราคาทอง สมัยนั้นบาทละไม่กี่พันบาทครับยังไม่ถึงหมื่นนะ สมัยนั้นนะครับบาทละ จำนวนยังอยู่หลักพันเลย ปัจจุบัน50,000 กว่าบาทนะครับ50,000 กว่าบาท มันขึ้นมาเยอะมากหรือพูดง่ายๆว่ายุคนั้นนะครับก๋วยเตี๋ยวยังถ้วยละ5 บาท 10 บาท ใช่ไหมครับก๋วยเตี๋ยวยังชามละ5 บาท 10 บาทแต่ทุกวันนี้50 60 70 100 บาทเป็นเรื่องปกติ ค่าตัวอีซักสูงขนาดนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้ตัวแคลมอร์นะครับ ก็พูดว่า เกี่ยวกับอิซักประมาณว่าแฟนลิเวอร์พูลนะครับควรต้องทำใจในช่วง 2-3 เดือนนี้ มันจะเป็นช่วงที่เจ้าตัวกำลังเรียกนะครับเรียกสภาพร่างกายแล้วก็เรียกฟอร์มเรียก match fitness เรียกการเล่นจังหวะการเล่นต่างๆกลับมานะครับแล้วแน่นอนครับกว่าจะกลับมาได้ก็คงโน่นแหละครับพฤศจิหรือธันวาเนี่ยเขาจะทำได้ดีขึ้นนะครับช่วงนั้นเขาน่าจะเต็มที่แล้วนะครับ เป็นความคิดเห็นของคอลลีมอร์นะครับและคอลลีมอร์บอกว่าความแตกต่างระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลคืออะไรลิเวอร์พูลนะทุกทีมที่มาเจอนะครับ ต้องรับยังไงครับปิดพื้นที่หรือบางทีถอยลงไปรับต่ำ เขาใช้ประโยคเลยนะครับว่าขนาดทีมอย่างเรอัลมาดริดหรือปอร์ตสมัตก็ตาม ก็ยังต้องอะไรครับไปปิดพื้นที่หรือรับต่ำไม่เปิดพื้นที่ให้ลิเวอร์พูลเล่นนะครับ คือไม่ยามไม่มีลิเวอร์พูลเล่นพื้นที่มากนะครับดังนั้นการที่ อิซัคจะได้บอลแบบจังหวะสวนกลับบ่อยๆมีพื้นที่วิ่งกระชากหรือ ไปดวลเดี่ยวกับประตูนี่มันน้อยแน่นอนครับเปรียบเทียบเหมือนกับอะไรครับฮาลันด์นะครับฮาลันด์ เวลาตอนที่เขามาอยู่แมนซิตี้นะครับเขาก็จะเล่นอยู่ในกรอบ6หลาเป็นหลักนะครับเห็นไหมเขาจะไม่ค่อยมีพื้นที่มากนะครับต้องบางทีต้องถอยลงมารับบอลหรืออะไรต่างๆนะครับเนื่องจากทุกทีมที่เล่นกับแมนซิตี้ส่วนใหญ่จะถอยลงไปรับลึกนะครับแล้วก็ปิดพื้นที่คล้ายๆกับลิเวอร์พูลเจอนะครับตรงนี้นะครับอิซัคต้องปรับตัวนะครับให้ได้เหมือนที่ฮาลันด์ทำได้นะครับและเชื่อว่าคุณภาพของอิซัคนะเขาทำได้อยู่แล้วนะครับและจะทำได้ดีนะครับแต่ช่วงนี้แฟนๆก็ต้องรอหน่อยแล้วก็ให้กำลังใจเขาเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องเจอนะครับ ตอนนี้นะครับช่วงนี้จึงจะได้เห็น เอกิติเก้นะครับ ยืน เป็นหน้าเป้าตัวหลักไปก่อนนะครับแล้วก็ยังมีกักโปครับที่ต้องลงอีกเพราะว่ากว่าอิซักจะลงได้หรืออาจจะลงคู่กันกับ เอกิติเก้นี่ก็อาจจะต้องเบียดตำแหน่งของกักโปหรือเปล่าหรือแผนการเล่นรูปแบบอื่นๆนะครับอันนี้ก็ให้แฟนๆนะครับเป็นกำลังใจและรอติดตามในสิ่งที่ อิซักนะครับกำลัง กลับมาแล้วนะครับพัฒนาเรียนรู้แล้วนะครับ คืออิซักเนี่ยอย่างหนึ่งนะครับส่วนตัวจะบอกว่าเขาไม่ได้เจ็บใช่ไหมครับแต่เขาไม่ได้เล่นกับนิวคาสเซิลเลยและไม่ได้ pre-season นะครับแมตช์ฟิตเนสอะไรต่างๆเขาจึงไม่ทันเพื่อนนะครับตรงนี้เขาก็ค่อยเร่งๆไปนะครับและแมตช์การแข่งขันมันเยอะนะครับจำได้ไหมครับแมตช์การแข่งขันเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับมีแมตช์การแข่งขันนี่เยอะมาก ในช่วง 17 วันเนี่ยเราต้องลงแข่งขันถึง 6 นัดนะครับ17 วันลงแข่งขันถึง 6 นัดนะครับ ดังนั้นการหมุนเวียนผู้เล่นเนี่ยจึงสำคัญนะครับไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้ อ่ะ อีกข่าวนะครับของอิซักขอข้ามไปแล้วนะครับ ประมาณว่าข่าวของดราม่าของโกนาเต้ช่วงที่ผ่านมาครับ โกนาเต้เนี่ยเหมือนกับว่า จะไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลแล้วนะครับปฏิเสธสัญญาไปประมาณ3 ครั้งนะครับ3 ครั้ง เหมือนเจ้าตัวอยากได้ค่าเหนื่อยถึง 200,000 ประมาณนี้นะครับตามข่าวที่เขาบอกกันมานะครับ แต่ว่า ลิเวอร์พูลคงไม่น่าจะยื่นหรืออาจจะยื่นก็คือคงมองแล้วว่ายังไงเจ้าตัวน่าจะเลือกไปเรอัลมาดริดนะครับมาก้าก็เริ่มทำงานแล้วนะครับฝั่งสเปนก็เริ่มทำงานเหมือนตอนในแบ็คขวาในตำนานของเรานะครับแบ็คขวาคนนั้นก็คือเทนต์อาร์โนนะครับที่จะไปนะครับ ดังนั้นถ้าอีบูไปลิเวอร์พูลก็คงมองหาคนอื่นนะครับจึงเป็นข่าวที่ว่าลิเวอร์พูลทำไมถึงพยายามเซ็นกับเกฮีให้ได้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็พลาดตัวไปนะครับอันนี้เราก็คงต้องรอกันไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลายๆคนก็ออกมาพูดเหมือนกันนะครับว่า ถึงอีบูจะไม่ต่อสัญญาและเขาจะไปนะครับ แต่ปัจจุบันเขาก็ยังใส่เสื้อของลิเวอร์พูล ต่อให้เขายังไม่เซ็นสัญญากับเราหรือยังไม่ตัดสินใจไปมาดริดแบบเปิดเผยสาธารณะ เขาก็ยังใส่เสื้อลิเวอร์พูลเล่นให้กับลิเวอร์พูลอยู่ครับ ดังนั้นแฟนลิเวอร์พูลแบบเราก็ support ต่อไปครับจนกว่าวันที่จะจากลากัน ประเด็นนี้นะครับพี่หนุ่มก็พูดถึงนะครับก็น่าสนใจนะพี่หนุ่มบอกว่านี่แหละครับมันจึงเป็นแผนที่ว่า ลิเวอร์พูลคงต้องเริ่มใช้กับเลโอนี่ เพราะเราซื้อเลโอนี่มาเป็นเหมือนกับอนาคตใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็ต้องเริ่มใช้เลโอนี่ให้เลโอนี่ได้ลงสัมผัสเกมเรียนรู้ต่างๆ เพื่อที่จะเป็นอนาคตของลิเวอร์พูลนะครับ อันนี้น่าใช่นะผมว่านะครับ เลโอนี่เนี่ยถ้าพัฒนาขึ้นมาในดีๆนะครับโอกาสของเขาจะไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลครับแต่ทีมชาติอิตาลีเขาน่าจะเปิดกว้างนะอันนี้ส่วนตัวผมนะเพราะอิตาลีกองหลังอย่างที่เจออิสราเอลเนี่ยเละตุ้มเป๊ะมากนะครับนะครับมุมมองแบบนี้น่าสนใจนะครับ ดังนั้นการดึงเกฮิ มกรานี่ตามข่าวบอกว่าอาจจะไม่อันมันคือข่าวนะครับแต่ความเป็นจริงอาจจะไปก็ได้หมายถึงว่าไปดึงเกฮีเพราะว่าไม่คงไม่ปล่อยให้หมดสัญญาในบางทีนะครับมันจะมีหลายทีมที่เข้ามานะครับดังนั้นการดึงเกฮีมาได้ในมกราก็ดีนะในความคิดของผมนะครับ หรือถ้าเลโอนี่ลงไปแล้วนะครับมีแววเนี่ยเราก็อาจจะใช้เลโอนี่สลับกับโกนาเต้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับมีฟานไดเป็นตัวหลักแล้วก็โกเมสเป็นตัวเสริมนะครับค่อยไปดึงเกฮีในช่วงซัมเมอร์ก็ได้นะครับแต่ มันก็จะเสี่ยงหน่อยเพราะว่าตอนนั้นนะครับแม้แต่ทีมอย่างแมนซิตี้ ดูสภาพตอนนี้นะครับกองหลังก็ไม่ได้แน่นหนาเขาก็อาจจะสนใจในตัวของ มาร์คเกฮีอีกและเกฮีก็จะเป็น free agent นะครับ ฟรีนักเตะ free agent ก็คือนักเตะย้ายทีมไปไหนก็ได้เพราะว่าไม่มีสัญญาผูกมัดแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ ดังนั้นอาจจะมีคนมาร่วมแย่งไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้หรือแม้แต่บาเยิร์นนะครับที่ อูเบมาโกโน่นะครับก็กำลังจะหมดสัญญานะครับเพื่อนของ อีบูเนี่ยก็กำลังจะหมดสัญญาเหมือนกันนะครับก็อาจจะมาสนเกฮีได้ แต่ถ้าตัวนักเตะเขามั่นใจกับลิเวอร์พูลเขาคิดว่าจะย้ายมาลิเวอร์พูล ยังไงก็คงได้มาอยู่ด้วยกันนะครับและเชื่อว่าทั้งฮิวส์ ทั้งเอ็ดเวิร์ดน่าจะมีแผนรองรับส่วนนี้อยู่แล้วนะครับร่วมกับอาร์เนอร์นะครับน่าจะมีแผนรองรับอยู่แล้วนะครับ ข่าวอื่นๆนะครับ ข่าวอื่นๆเชลซีข่าวอย่างเชลซีโดน FA ครับเอ้ยไม่ใช่ FA ครับสิโดนสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับหรือ FA เนี่ยตั้งข้อหา 47 กระทงนะครับ ตั้งข้อหา 40 กระทงเกี่ยวกับการดำเนินการของเอเย่นนะครับในการซื้อขายตั้งแต่ปี 2009 นะครับจนถึงปี 2022 มันก็คือยุคเสี่ยหมีนะครับ นะครับว่ามันผิดปกติมันมีบางอย่างที่ผิดปกตินะครับ ยังไงเขาก็ให้เชลซีเนี่ยรายงานและก็ชี้แจงสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ กับ FA จน deadline ประมาณวันที่ 19 กันยายน 68 อันนี้สำหรับผมว่าไม่ใช่เรื่องใหม่ครับใครตามข่าวน่าจะจำได้นะครับว่าทอสโบลี่พอได้ เข้ามาบริหารเชลซีนะครับทอสโบลี่ก็ตรวจพบตรงนี้เขาก็แจ้งเข้าไป FA เป็นเชลซีนะครับเป็นทอสโบลี่นะครับทีมงานเขาที่แจ้งเข้าไป FA นะครับสมาคมฟุตบอลอังกฤษโดยตรงนะครับไม่ใช่มาตรวจเจอเองนะครับ เชลซีเหมือนบอกว่าเฮ้ยยุคเสี่ยหมีมีปัญหาอย่างนี้นะ พวกคุณเข้ามาตรวจสอบได้เลยนะพวกผมยินดีให้ตรวจสอบกับทีมผู้บริหารชุดเก่านะครับเนี่ยโอ้โห ก็ต้องรอดูกันไปครับเหมือนคดี115หรือเปล่านะครับที่เป็น130แล้วก็ยังนิ่งเงียบอยู่นะครับอันนี้ก็รอกันไปนะครับส่วนของอิซัก ข่าวของอะไรนะครับ เนี่ยเมื่อวานเป็นที่ฮือฮาหน่อยเกี่ยวกับข่าวของอัลวาเรสและดิอาซคือมันเป็นอย่างนี้ครับเมื่อซัมเมอร์ 2024-2025 หรือตลาดหน้าร้อนปี 2024 นะครับ มีข่าวหลายคนพูดนะครับทั้งพอจอยและก็คริสบัสคอมนะครับ ออกมาพูดเหมือนกันว่า ทางดิอาซนะเหมือนอยากย้ายทีมแล้วปรากฏว่าแมนซิตี้ก็สนใจแมนซิตี้ก็เลยสอบถามลิเวอร์พูลว่า เฮ้ย ขอซื้อดิอาซได้ไหม คุณจะขายดิอาซหรือเปล่านะครับ พอลิเวอร์พูลเจออย่างนี้นะครับลิเวอร์พูลก็เลย แก้ลำนะครับทางช่วงนั้นทั้งฮิลส์เอ็ดเวิร์ด และก็อาร์เนอร์เข้ามารับงานลิเวอร์พูลใช่ไหมครับช่วงซัมเมอร์ 2024 ทางฮิลส์ก็เลยบอกว่า งั้นแมนซิตี้ครับผมได้ข่าวว่าคุณจะขายอัลวาเรสนี่ ขายให้ผมไหม ผมยินดีซื้ออัลวาเรสนะ <laughs> แมนซิตี้ก็เลยตอบกลับว่า ไม่ครับผมจะไม่ขายนักเตะระดับท็อปของผมให้กับคู่แข่งร่วมลีกครับ ฮิวก็เลยตอบกลับไปว่าอ้าวลิเวอร์พูลก็เหมือนกันครับเราก็คงไม่ขายนักเตะของเราให้กับ คู่แข่งร่วมลีกเหมือนกันครับ มันจึงเอระวังด้วยการชนี้ครับแมนซิตี้จึงขายอัลวาเรสให้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับส่วนดิอาร์ตก็อยู่กับลิเวอร์พูลอีกหนึ่งฤดูกาลแล้วก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก่อนจะจากลาไปบาเยิร์นมิวนิกนะครับ แม่ทีมซื้อขายเรานี่ ก็ใช้ย่อยนะครับ เสด็จพ่อฮิวกับเอ็ดเวิร์ดนี่ก็ใช้ย่อยนะครับ มันมีข่าวหนึ่งนะครับ ที่ เป็นในสังคมโลกออนไลน์แต่ผมหาแหล่งที่มาต้นตอจริงๆอ่ะผมไม่เจอ ผมอาจใช้ ทั้ง Gemini นะครับ แล้วก็ ChatGPT ถามเลยว่าข่าวนี้มาจากไหน ก็ไม่เจอนะครับ อันนี้คือไม่เจอจริงๆนะ แต่เนื้อข่าวประมาณนี้ครับ เหมือนแอนดี้โคไปสัมภาษณ์กับสื่อบางสื่อว่า เฮ้ยลิเวอร์พูลเนี่ยซื้อเอกิติเก้เนี่ยเหมือนซื้อคริสวูดนะ แต่แมนยูเนี่ยซื้อเซสโก้เนี่ยเหมือนซื้อฮาลันเลยนะ ฮาลันเนี่ย ลงเล่นแค่ 5 นัดยิงได้ 4 ประตูเนี่ย ไม่ใช่สิเชสโก้เนี่ยเขาต้องการโอกาสแค่ 5 นัดนะ ก็ยิงได้ 4 ประตูสบายๆเหมือนนั่งกินข้าวเช้าข้าวเย็นข้าวเที่ยงอะไรของเขาเลยล่ะ ประมาณนี้ครับ และก็เชสโก้นี่มีความเฉียบคมเป็นอันดับ 3 ของลีกเลยนะ โอ้โห ก็เปรียบเปยนะครับ แต่ผมไม่เห็นที่มาไงแต่ถ้าพูดจริงมันก็เปรียบเปยประมาณว่าเอกิติเก้เนี่ยคือกองหน้าระดับกลางระดับล่างนะ เหมือนคริสวูดนะครับก็คมหน่อยละแต่ไม่ใช่ระดับฮาลัน เหมือนที่แมนยูไปซื้อเชสโก้เพราะว่า เชสโก้เนี่ย เก่งเหมือนฮาลันประมาณนั้นนะครับ ระดับเดียวกันเลยพวกนี้คมมาก ก็ นะถ้ามันเป็นจริงก็น่าคิดนะครับ เหมือนพี่กบเขาแซวว่า ถ้าคมจริงก็ลงตัวจริงให้ได้ก่อนนะเพราะปัจจุบันยังลงตัวจริงแมนยูไม่ค่อยได้ แต่ผมว่าบางทีมันก็เป็นการปั่น อาจจะเป็นปั่นจาก account อะไรบางอย่างในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ส่งต่อๆกันไปนะครับ แต่ก็เป็นสีสันนะครับ อย่าไปซีเรียสมากนะครับ กับข่าวที่ออกมานะครับ แล้วก็มีข่าวว่าพอจอยส์นะครับรายงานว่า ลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลนี่ตกลงกันเรื่องจ่ายค่าตัวอิซักนี่ เหมือนจะแบ่งออกเป็น 4 งวดใหญ่ๆ หรือ 4 ปีนะครับ โอ้แต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ การจ่ายค่าตัวแบ่งออกเป็นงวดเป็นงวดเนี่ยทุกทีมก็ทำกันอยู่แล้วนะครับ อย่างทีมซื้อขายลิเวอร์พูลเราเนี่ยมันมีคอลัมน์หนึ่งครับเขายกย่องเลยนะครับกับการซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาของฮิลส์และก็เอ็ดเวิร์ดนะครับที่ได้ดำเนินการไปนะครับ ปรากฏว่าเหมือนแบบว่า อย่างเช่น ตัวเอเลียตเนี่ยเราต้องการให้เขาลงเล่น ก็เลยให้เขาย้ายไปแอสตันวิลล่าแต่แอสตันวิลล่ามีปัญหาเรื่องการเงินก็เลยงั้นทำเป็นยืมไปนะ เพื่อดีกว่าดีกับทุกฝ่ายนะครับ อย่างที่บอกครับซื้อขายของลิเวอร์พูลเราอาจจะเป็นสถิติซื้อมาก แต่เราก็ขายได้มากนะครับ ลิเวอร์พูลนี่ซื้อขายเนี่ยถ้าเป็นเนี่ยเป็นประมาณ ที่ 2 หรือที่ 3 เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวรอดู น่าจะอยู่แอคโค ถ้าจำไม่ผิดนะครับ at the Atlantic ใช่ครับ The Atlantic ถ้าจำไม่ผิดเคยเห็นแวบๆใน The Atlantic นะครับ ประเด็น เดี๋ยวหาก่อนนะครับเชลซีเราไปแล้วนะครับThe Atlantic นะครับเขาทำกราฟิกแล้วก็เปรียบเทียบนะครับนี่ครับ เนี่ยเป็นเรื่องอะไร ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นอันดับ 3 นะครับ อยู่ที่ 194 ล้านปอนด์นะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอันดับ3นะครับ อาร์เซนอลนี่ขายออกได้แค่89ล้านปอนด์ไอ้ 8.9 ล้านปอนด์นะครับลีดนี่ก็ขายออกน้อยนะครับ การขายออกสิไม่ใช่ net spend นะครับไม่ใช่ส่วนต่างการขาย นะครับแต่เป็นการขายออกเชลซีขายมากได้ถึง294ล้านปอนด์ครับ ลิเวอร์พูลขายออกไปที่194ล้านปอนด์นะครับ เห็นชัดๆนะครับนี่ คือทีมงานขายของเราก็ใช้ย่อยนะครับและแต่ละตัวเราก็ได้ราคาสมน้ำสมเนื้อทั้งนั้นนะครับ อย่างดีอาร์สเนี่ยกองหน้าที่อายุถึง28ปีเนี่ยเขาเป็นประมาณ1ใน5นะครับของนักเตะที่อายุ28ปีและมีค่าตัวสูงในการย้ายทีมนะครับ ถ้าไปดูสถิตินะเขาว่านะครับพวกที่อายุ28ปีแล้วย้ายทีมไปเนี่ย1ใน3หรือ1ใน5เนี่ยผมจำได้ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ครับ ก็คือขายได้เก่งมาก นอกจากซื้อเก่งขายเก่งนะครับลิเวอร์พูลเชลซีนี่ขายได้ถึง294ล้านปอนด์นะครับโอ้โหเยอะมากครับเอ๊ะปอนด์หรือยูโรเนี่ย เป็นยูโรใช่ไหมครับเป็นยูโร ไม่รู้หรือปอนด์ ไม่แน่ใจจำสัญลักษณ์ไม่ได้นะครับอ่ะไม่เป็นไรช่างมันเถอะประมาณว่าเราอยู่ที่3นะครับในการขายนะครับโอ้ก็ทำได้ดีนะครับแต่อาร์เซนอลนี่ขายยากแซวกันว่านะครับอาร์เซนอลอาจจะเพราะว่าตัวนักเตะที่อาร์เซนอลอยากขายเนี่ย ไม่ค่อยได้โอกาสลงเล่นพอไม่ได้โอกาสลงเล่นหลายทีมก็เลยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับประมาณนั้นนะครับแต่ลิเวอร์พูลตัวนักเตะที่ลงเล่นไม่ว่าจะเป็นเทนส์อาร์โนคาเลงเฮอร์นะครับเอเลียตนะครับที่ย้ายออกไปตัวหลักๆของเรานะครับซิมิการ์ดเนี่ยเราลงเล่นบ่อยนะครับในบอลถ้วยบอลอะไรต่างๆมันทำให้ทีมผู้ซื้อนี่เห็นเยอะ เขาก็เปรียบเปรยประมาณนี้นะครับสิ่งที่เขาว่ากันมานะครับ ข่าวอื่นๆนะครับ ก็คงจะมี อะไรอีกเนาะ นะครับเมื่อกี้ลืมเลย This is Anfield แบสลีย์นะครับกลับมาแล้วนะครับเล่นตัวจริงทีมชาติเลยนะครับเต็ม90นาทีดังนั้นนัดกับเบิร์นลีย์เนี่ยมีกันว่ากันว่าน่าจะได้ยืนแบ็คขวาตัวจริงนะครับ เพื่อที่จะยกโซโบกลับมายืนตรงกลางครับเพราะ แม็กซ์อลิเตอร์นะครับ เจ้าแม็กก้าของเรานะหนึ่งสภาพร่างกายยังไม่เต็มร้อยเหมือนอิซักนะครับสภาพร่างกายเหมือนอิซักก็คือยังไม่เต็ม 100% และ2ฟอร์มการเล่นก็ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ และ3เดินทางไกลครับจากอเมริกาใต้กลับมาที่ยุโรปดังนั้นน่าจะได้พักและโซโบน่าจะได้โยกเข้าไปยืนคู่กับกราฟหรือไม่กองกลางเขาก็ประเมินว่าอาจจะเป็น เคอร์ติสโจนที่ไม่ได้ไปเล่นทีมชาตินะครับยืนคู่กับกราฟก่อนแล้วโซโบลงไป หมุนเวียนช่วยเหลือนะครับ อันนี้ก็รอดูนะครับก็คงประมาณนี้นะครับเพราะว่าแบสลีย์กลับมาแล้วแล้วก็ฟิมปงกลับมาแต่ฟิมปงเพิ่งหายเจ็บกลับมาก็คงไม่ได้เป็นตัวจริงเลยนะครับ อีกข่าวนะครับปิดท้ายที่ ทีมลิเวอร์พูลนะครับ ในสนามซ้อมนะครับมีการติดรูป เขาบอกว่าเป็นแบบ รูปแรงบันดาลใจนะครับ โมเมนต์สำคัญในนัดเปิดฤดูกาล3นัดนะครับรูปแรกนี่เป็นเคียซ่ายิงปอร์ตมัสนะครับพลิกเกมลงมายิงปอร์ตมัสรูปที่2เนี่ยเป็นเจ้าหนูเอกุโมฮานะครับยิงนิวคาสเซิลนะครับรูปที่3ที่ติดไว้เป็นฟรีคิกของโซบอสไลที่เจอกับอาร์เซนอลและมันยังเหลืออีกเยอะนะครับดังนั้นแต่ละนัดน่าจะมีรูปที่ติดไปเรื่อยๆสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆว่าเฮ้ย พวกคุณน่ะจะมีรูปมาติดกับเขาไหมครับ จะมีรูปมาติดกับเขาไหมนะครับอันนี้ก็รอดูกันครับ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับหามุมมองหาอะไรต่างๆทั้งเกมจิตวิทยาทั้งด้าน Data ด้านต่างๆที่ทีมงานลิเวอร์พูลทำนะครับเพื่อที่จะมุ่งไปสู่ความสำเร็จนะครับเดินทางไปด้วยกันนะครับอย่าลืมนะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับเราไปเยือนปอร์ตมัธนะครับไปเยือนเบิร์นลี่นะครับขอโทษทีนะครับพูดผิดพูดถูกตั้งแต่มาทำนี่แล้วกลับไปฟังคลิปตัวเองย้อนหลังเนี่ยพูดผิดเยอะมากนะครับก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอัดมาเนี่ย 6:17แล้วนะครับคือผมเปลี่ยนใหม่นะครับตื่นขึ้นมาผมรีดผ้าเลยแล้วค่อยมาหาข่าวแล้วก็มาอัดคลิปนะครับ เพราะว่า มันจะได้มีเวลา นานนะครับในการนั่งพูดนะครับไม่งั้นตัวนั้นมันจะเหมือนบีบเวลาบีบนะครับก็เลยปรับโครงสร้างใหม่แต่บางทีสัปดาห์หน้าก็อาจปรับใหม่ก็อาจจะทำ รีดผ้าหรือทำกิจกรรมอื่นๆไว้ตั้งแต่ตอนเย็นตื่นขึ้นมาจะได้มานั่งอ่านข่าวหรืออะไรต่างๆรวบรวมข่าวจะได้มีเวลาเยอะขึ้นนะครับก็ทำไปเรื่อยๆครับสนุกสนานไปเรื่อยๆนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็พูดคุยกันไปครับตอนนี้ก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วผมก็เริ่มทำคลิปทำอะไรที่สอนนักเรียนสรุปภาคเรียนที่1ให้เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับแล้วก็รวบรัดไปแล้วไม่ใช่รวบรัดสิต้องใช้ว่าอะไรฮะ กำลังทยอยปิดคอร์สหรืออะไรต่างๆที่คลิปที่จะทำนะครับแล้วก็คงมาเน้นหนักที่ข้อสอบให้นักเรียน บุตรหลานหรือน้องๆหนูๆคนไหนที่ดูนะครับหรือผู้ปกครองนะครับที่ ลูกอยู่ป .4 นะครับอยากป .5 ป .6 นะครับเดี๋ยวประมาณ ช่วงอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปนะครับจะเริ่มทยอยลงข้อสอบนะครับ ให้น้องๆมาดูได้นะครับทำข้อสอบเล่นๆไปนะครับข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับของผมส่วนใหญ่เป็นข้อสอบคณิตศาสตร์จะสอนวิธีคิดนะครับต่างๆบางทีก็เป็นโจทย์พิเศษนะครับพวกที่จะไปเรียนห้องพิเศษไปเรียนอะไรนะครับคือลูกเคยสอบห้องพิเศษนะครับแล้วก็เห็นข้อสอบเห็นอะไรแนวทางมาก็ เอามาสอนเด็กตัวเองด้วยนะครับมันก็อาจจะยากนิดหน่อยแต่ก็จะอธิบายไปสำหรับคนที่อยากเรียนรู้นะครับกับข้อสอบเหล่านั้นฟรีนะครับไม่ได้เก็บเงินไม่ได้อะไรนะครับก็ลงคลิปอย่างที่เคยเล่ามาว่าเด็กโรงเรียนผมอ่ะพอเป็นคลิปแล้วเขาสนใจนะครับการเรียนรู้เขาดีขึ้นผมก็เลยมาเน้นทำคลิปให้เขานะครับ ส่วนไฟล์ข้อสอบแล้วก็จะลงลิงก์อะไรต่างๆไว้ให้ดาวน์โหลด ให้เด็กๆประถมได้ไปทำกันนะครับป .4 5 6 นะครับ จะเน้นข้อสอบที่ป .4 5 6 คณิตศาสตร์นะครับ สัปดาห์หน้าน่าจะเริ่มทำไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็สนุกสนานดีนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาทำข่าวนั่งอ่านข่าวแล้วก็ ดูข่าวไปเรื่อยๆนะครับ คือปกติก็ฟังอยู่แล้วนะครับ นั่งดูข่าวดูอะไร คลิปบางคลิปเนี่ยอย่างเช่นของ พี่หน่อง2 ชั่วโมงนะครับพี่หน่องไลฟ์ที2 ชั่วโมงก็นั่งดูดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังนะครับ ที่ดูประจำก็อย่างที่มีพี่หน่องน้องฮอสนะครับน้องแอ๊กอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พี่หนุ่มแจ็คกี้ครับแล้วก็พี่แมนสแตนอย่างเงี้ยพามไทม์ก็ดูบ้างไม่ดูบ้างนะครับ เพราะว่ามันหลายทีมบางทีไม่ค่อยดู ที่ดูพวกนี้ส่วนใหญ่นะครับ เหล่านี้อินฟูหรือนักข่าวเนี่ยเขาเป็นนักข่าวเก่า ข่าวเขาจะแม่นนะครับ และข่าวเขาจะกรองไม่ค่อยหวือหวา แบบเอาเน้นเรียกคนดูเนี่ยไม่ใช่นะครับ ส่วนใหญ่ข่าวเหล่านี้จะเน้นหนักแล้วก็อะไรครับจะ แม่น เฮ้ยลืมเลยดูโปรแกรมก่อนครับ วันนี้วันศุกร์แล้วใช่ไหมครับ โนแม็กซ์ ดูครับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับ มาแล้วนะครับ โนแม็กซ์ จุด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 นี่นะครับ AASP คู่แรกเนี่ยเปิดหัวด้วยอาร์เซนอลเจอฟอเรสต์เลยนะครับวันเสาร์นะครับ ต่อด้วยปอร์ตสมัธกับไบรตันนะครับคริสตัลพาเลซกับซันเดอร์แลนด์เอเวอร์ตันกับแอสตันวิลล่านะครับ ฟูลแลมกับลีดส์นะครับนิวคาสเซิลกับวูฟนะครับโอ้โหวันเสาร์นี้เยอะมากนะครับ และ5ทุ่มเป็นเวสต์แฮมกับสเปอร์นะครับ ต่อด้วย คืนวันเสาร์ใช่ไหมครับคืนวันที่ 13 นะครับ เป็นเบรนท์ฟอร์ดกับเชลซีนะครับ แล้วก็ ช่วง2ทุ่มนะครับเบิร์นลีย์กับลิเวอร์พูล ได้นอนเร็วแล้วนะครับใช่ไหมครับ4ทุ่มนอนแล้ว4-5ทุ่มน่านอนแล้วครับ ตื่นไปทำงานตอนเช้าวันจันทร์อย่างนี้ดีหน่อยนะครับ และช่วงดึกนะครับ4ทุ่มครึ่งเป็นดาร์บี้แมตช์แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์กับแมนซิตี้กับแมนยูนะครับ รอดูกันนะครับพรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วนะครับ สุดสัปดาห์นี้นะครับ ยังไงก็รอดูกันนะครับผมสำหรับข่าววันนี้ก็คง ประมาณนี้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันละไลค์2ไลค์หรือแค่ท่านเข้ามาดูผมก็ดีใจแล้วครับ มียอดดู 20 คลิป20 วิว 30 วิวเนี่ยผมก็ดีใจอย่างน้อยมีคนดู เป็นกำลังใจให้ทำไปเรื่อยๆครับ มีคนดู4คน5คนผมก็ทำนะครับ ผมก็ทำของผมไปอย่างนี้แหละครับ สนุกสนานดีนะครับ ไม่ได้ซีเรียสเพราะเราไม่ได้มองถึงค่าตอบแทนหรือไม่ได้อะไร มันก็เลยไม่ซีเรียสในการหาข่าวหรือมานั่งเล่าให้ท่านฟังนะครับ พูดผิดพูดถูกอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ เพราะ ผมเป็นครูครับ ผิดเป็นครู <laughs> สวัสดีครับ